ไม่ได้เหยียบ
ไม่พอใจไง
ไม่เธอจะเผลออ่ะเธอจะจับไปเลยจริง
ครับโทษครับ อ๋อเหรอขอโทษครับขอโทษครับ
ปล่อย
ๆเธอปล่อยเถอะไม่งั้นเธอจะแบบว่าพอเผลอแล้วเดี๋ยวมันร้อง
เอออ่ะเธอยืนเข้าไปใกล้ๆเพื่อนหน่อย
กับเขาใช้ใครเพื่อนวะอะไร
ใบเฟยใบเฟยนี่รัก
โอ้ย
ซบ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 จิ้มจิ้ม
ไม้มันจะลำบาก
เดี๋ยวมันก็ หุบเข้าไป
อ่ะผมถือไว้ด้วย
เออใช่
เออ
แน่ใจ
น้องจะต้องเอา อันหนักกันนั่นน่ะ
มันล้มครับมันล้มครับ
เอานั่น
เอาที่หนีบอ่ะ
เอาที่นี่เดี๋ยวอย่าใส่
มันหนักที่หนีบอันใหญ่
ทีกูอยู่ไหนแล้วลูก
นั่นแหละแล้วก็วางข้าง
เออ เออ
โอเค
That's good โอเคครับผม
ยะ that's good bro
Yeah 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 yeah
ครับผม เด็ก
เอาไปไงวันนี้พีกี
ไปอ่ะ อ่ะถามน้องเลยถามน้อง
ครับ
เอา
อ่ะพี่ใบพี่เฟย
ครับ
ครับ
คู่พรีเซนเตอร์
ครับ
ครับ
เพื่อนซีของช้างโคบโล
ครับ Cold Brew ครับ
เป็นไง
ช้าง Cold Brew Cool Club ครับ
ครับ
โคอะไรนะโคอะไรนะขออีกที
ผมช้าง Cold Brew Cool Club
ครับผมคบรู
นี่
ครับครับผม
คบรูครับครับผม
ครับ
<laughs> ไอ้วันนี้คือเขามีเป็นเขาเรียกการแถลงข่าวจัดเป็น
ครับ
ใช่ครับ
อีเวนต์พิเศษเนาะ
ใช่มี
ใช่ครับ
อยากจะแบบ
แคมเปญใหม่ของปีนี้คืออันนี้เป็นปีที่2ที่เราร่วมงานกันกับช้าง Cold Brew ครับครับแต่ว่าปีนี้ความพิเศษมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วปกติเราจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นปีแห่งการ
ใช่ครับ
camping แต่ปีนี้เรามี the new activity the
ใช่
อ่า
new hobbies ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเทรนด์มากๆเป็นอะไรครับพี่เฟย
เป็นกอล์ฟครับ
ครับ
ซึ่งปีนี้ก็เป็นช้าง Cold Brew Cool Club present ครับเป็น
ค่ะ
ช้างคลับนะครับแชมเปี้ยนชิพ 2024
นี่
อืม
นะครับผมก็เรียกว่าคือเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่สำหรับที่ไม่ใช่เป็นโปรแข่ง
เออ
อ่ะ
อืม
คือเป็นให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งกันเพื่อชิงกันไปแบบไปตีกอล์ฟกันที่ไหหนานประเทศจีนนะครับผมเป็น
ครับผม ครับผมรางวัลใหญ่มากๆ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเดี๋ยวเฟยก็ไปตีด้วย
ครับผม
เออ
ใช่
ไม่อะ
ซึ่งเฟยนี่เป็นโปร
ไม่ใช่โปรครับก็ตีเล่น
<laughs>
ตีเล่นเหมือนกัน
ตีเล่นตีเล่น
เป็นงานสมัครเล่นเขาเรียกอะไรเป็นแบบแข่งแบบชิลๆ
เออ
ใช่ใช่
ไลฟ์สไตล์ cool ๆมามี
อ่า
ชิวๆ cool
แบบมาใช้เวลาร่วมกันมากกว่าไม่ได้แบบ
เออใช้เวลา
ๆใช่
จริงจังขนาดนั้นใช่ครับ
ว่างแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กม่ำได
คุกกี้
ใช่ครับ
้เออ
คุกหม่ำได้นะครับห้องๆได้อยู่ครับ
อ่ะแล้วพี่ <laughs> แล้วพี่ไบร์ทอ่ะ
ครับ
เอาจะเห็นบอกจะเข้า
พี่ไบร์ทเราไม่เคยจับไม้มาก่อนเลยอ่ะมาเข้าวงการนี้ทำไง
เนี่ยแต่ว่าวันนี้พอแบบเหมือนว่าได้เจอพี่ๆหลายๆคนที่ตีแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนมี passion ขึ้นมานิดนึงที่รู้สึกว่าแบบน่าจะทำได้คือรู้สึกว่ากอล์ฟยากมากแต่พอได้คุยกับหลายๆคนที่ก็เพิ่งเริ่มตีเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเออน่าลองครับรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่
เออ เออ starter ก็ไม่ได้ยาก
ใช่เมื่อกี้ไบร์ทบอกแล้วครับว่าเดี๋ยวจะไปโรงเรียน
นี
ใช่ใช่
นี่จะไปโรงเรียน
่
หมายผมว่าเดี๋ยวจะลองแบบเริ่มหัดมือซ้ายก่อนด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าใช่ครับหมายถึงว่าต่อเลยผมกลัวเดี๋ยวจะเป็นเร็วไปอะไรเงี้ยผม
อ่า แบบพัดมือเดียวเงี้ยเหรอ
ไป
เดี๋ยวมันเก่งเกิน
ใช่
ไปเก่ง
กลัวไหมกลัวมันจะข้ามหน้าข้ามตาไหมเฟยเขาเล่นมาก่อน
ก็เลยปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน
นี่ ไปเก่งซะแล้วอ่ะเราอะ
ไปเวโปรเลย
ครับผม ไม่ได้ผมก็ต่อให้เขาอยู่ว่าผมเพิ่งเจ็บมาใช่
อ่า
ก็เลยต่อ
พัก
คือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็น
ให้ก่อน
ทีมเอ้ยเราทีมเดียวกันด้วยพี่
แบบเจ็บคงเจ็บแขน
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
จริงๆแล้ว
เออ
เออหวานเลยลืม
เราทีมเดียวกัน
ครับผม
ขิงกันเองทำไมวะ
ครับ
เหมือนกีฬากอล์ฟก็เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของดาราหลายๆคน
ใช
ใช่ใช่
เออ่
ปีนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนก็แบบมาหัดเล่น
อืม
กอล์ฟเฟยก็เพิ่งเริ่มปีนี้
เออ
ครับ
ปีแรกแต่ว่าก็จริงจังมากอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ ทั้ง
มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่สนุกมากเลยเนาะนะครับ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วผมก็รู้สึกว่าปีนี้ของตัวช้าง Cold Brew Cool Club เราไม่ได้ทำแค่แข่งในกรุงเทพนะครับเราแข่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกภูมิภาคเลยก็คือให้โอกาสทุกๆคนในประเทศนี้ได้มาร่วมกันเลย
ครับ
เออ
ครับผม
เชิญชวนนิดนึงค่ะพรีเซนเตอร์สองหนุ่ม
ครับก็อยากเชิญทุกคนครับไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นโปร
ได้ครับ
อืม
อืม
แค่อยากให้มาสนุกด้วยกันมาชิลด้วยกันมา cool ไปด้วยกันครับก็
ครับ
เต็มๆอีกรอบครับช้าง Cold Brew Cool Club present ช้างคลับ Championship 2024 ครับ
ครับวันนี้ถึงวันที่
เออ
31 พฤษภาคมครับผมก็ลงทะเบียนกันได้
ครับผม
ครับผมยังไงติดตามรายละเอียดแบบเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้อีกทีที่เพจแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ
เออ เออ เออเออ
Facebook แฟนเพจช้างโคบุคุครับ
ครับผม
นี่แล้วคนไปตีจะได้เจอพี่เฟยพี่ไบร์ทไหมคะ
ถ้าชนะแล้วไปไหหนานเจอแน่ครับ
นี
ถ้าพวก่เราถ้าเขาเอาพวกเราไปครับผม
ใช่ไปเจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับผม
เออ อาถามอาการบาดเจ็บ
อ่ะพี่เฟย เกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานยัง
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแขนที่เจ็บ
เออ
ไปเล่นสโนว์บอร์ดมาครับที่อิตาลีครับแล้วก็เนื่องจากเราซ่าไปหน่อยครับ
อ่า
อืมอืม
ซ่าไปหน่อยแล้วก็ลงมาค่อนข้างเร็ว
อืม
เออ
ก็เลยกลิ้งแล้วเหมือนสะดุดแล้วก็กลิ้งหลายตลบแล้วก็ไหลลงครับทำให้ไหปลาร้าหัก
เออ เออ หัก
หัก
แล้วตอนนี้คือมันดามหรือยังไง
ตอนนี้คือเฟยเพิ่งผ่าไปครับ
อ่า
เพิ่งผ่าแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
น็อต
เฟยเออ
9 ตัวครับตอนนี้
เฟยแต่ตั้งแต่เราเล่น extreme มานี่เราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ไม่ได้เข็ดเนาะ
ตอนที่โทรบอกแม่ <laughs>
อ่ะอ๋อ
มันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์
อ๋อไลฟ์สไตล์เราชอบเราชอบ
ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็แบบ
คือเฉยแล้วแม่นิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่
ไม่เหมือนชินแล้ว
แม่ชินไปแล้วแม่ชินไปแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็พักฟื้นแต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติแค่แบบยกของหนักไม่ได้
เออ อ่ะ อย่างตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกีฬาอะไรยังไงได้บ้างไม่ได้โอ้
ตีกอล์ฟตอนนี้ตีไม่ได้เลยครับต้อง รอกระดูกมันสมานก็น่าจะประมาณ2เดือนครับ
มันต้องใช้เวลา
อ๋อ
ประมาณ2เดือนครับประมาณ2 เดือน
2เดือนเลยอืม
แล้วก่อนหน้านี้เห็นตัวเห็นหนูเขาเรียกอะไรนะใส่ปลอกแขน
ใส่ปลอกแขนใช่จริงๆก็ต้องใส่อยู่ครับใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
อ่า เออ อ๋อติดเทซะก่อนอ่า
ใช่เท่ ใช่เดี๋ยวจะคนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันสำออยหรือเปล่า
อ่า
ใช่ถ้าหมอ
ไม่เรารับผิดชอบงานรับผิดชอบงานไง
ครับขอโทษหมอด้วยครับ
ที่เราจะเพลาๆลงบ้างไหมเฟยแบบว่ากีฬา
ครับ
extreme จะเพลาๆลงบ้างไหมเพราะว่าอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็พยายามจะเล่น safe ขึ้นละกันแต่ว่าก็เลิกให้เลิกเล่นกีฬา
อ่า
extreme เลยก็คงยังครับยัง
ไม่ได้เนาะ
อืม
ใช่
มันรักไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็มาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับมาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับ
เออ อ่า
Safe
อ่าพี่ไบร์ทละพี่
ครับ
อืมใหญ่
ไบร์ท
ครับ
เป็นไงฮะงานช่วงนี้
ผมมีครับช่วงทั้งไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยครับทั้งตัว
เรา save ตัวเองดี
อืม
save ตัวเองดีเสมอ
เออ
เออ
สายแฟนของเราก็
อะไรนะถามว่าอะไรนะครับ
อ่า
งาน
อ่า
งานงานงาน
อ๋อครับ
งาน
ก็ ถ้า เดือนหน้าครับเดือนหน้าผมจะมีอุ้ยนั่นไงเอาอีกแล้วขอโทษครับ
นี่ เออ
เดือนหน้าผมจะมีภาพยนตร์ครับผมเข้าโรงวันที่ 25 เมษายนครับ Her Forecast ครับผมสิน Her Forecast ครับผมยังไงติดตามกันได้ครับผมในโรง
เออ
งาน
กับพี่ย่าใช่ไหม
ภาพยนตร์
ก็ที่เล่นที่กับพี่ย่าใช่ไหม
กับพี่ย่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ลองฟิตเดือนหน้า
ใช่เดือนหน้า 25 เมษายนในโรงภาพยนตร์ครับ
เออ เออนี่
แล้วก็เดี๋ยว
อืม
เออเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราติดโหหนุ่มหนุ่มหล่อ
เออ
นะครับ
ระดับโลก
เออเออหลายปีแล้วนะที่ติดโผ
จริงเหรอ
เออติดมาหลายๆปีหลายซี
มาตลอดทุกปี
มันแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
ซั่นมาก
เขาก็
หลักฐานมันฟ้อง
คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาอวยผม
เออ
เนี่
ก็
เออ
ย
จริงๆเป็นไงบ้างกับโผนี้แบบว่าทุกปีเลยไหมจะต้องติดเรื่องความเป็นคนหล่ออะไรเงี้ย
ก็จริงอะเนาะ อืม
ไม่แล้วผมว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปเลยว่า
เออ
เหมือนคนเขาเรียกอะไรเหมือนแต่ละผมว่าเรื่องหน้าตามันเป็นเรื่อง taste แต่ละคนแหละก็ถ้า
อืม
นี่
เขาชอบก็ดีใจครับขอบคุณครับ
อืม
เออแล้วว่าตรงไหนเขาหล่อสุดเราเจอเขาเ
เรื่อง
อะไรนะ
ห็นเขามารู้จัก
เออแล้วเขาหล่อตรง
แอบจิ้นมะเนี่ยแอบจิ้นมะเนี่ย
มานานแล้วว่าไบ ไบไฟ
ชงหรือเปล่า
ปั้นข่าววะเนี่ย
ปั้นหรือเปล่า
ไบไฟไง
เขาหล่อของเขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ เออ
ใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาหล่อ
แล้วเราว่าตรงเสน่ห์ของไบร์ทอยู่ตรงไหนความหล่อ
เออ
ความเป็นตัวเองของเขา
เออ
ติดติดเลย
ตกใจ
ติดขัดเลย เขาความเป็นตัวเอง
เออ
นะครับ เขาหล่ออยู่แล้ว
มีเสน่ห์
ครับผม
แต่ว่าเราได้มาหลายปีเราต้องรักษามาตรฐานความหล่อตรงนี้ยังไงดีให้เราติดอันดับอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้ามาไม่แน่ ครับผมมีผลิตภัณฑ์
ขาเข้า
ครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนความหล่อผมในทุกๆปีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
นี่
แต่สายแฟร์ของเราก็ไม่ยิ่งหย่อนนะไบรท์เป็นไอดอลทางด้านแฟชั่นเหมือนกันเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นเหมือนกัน
ครับก็ตั้งใจครับตั้งใจทำทุกงานที่ได้รับเลยครับตอนนี้ก็ enjoy ทุก part เลยครับทั้ง part การแสดง part ดนตรี part แฟชั่น part งานส่วนตัวเองก็ตามเลยตอนนี้รู้สึกว่าทุกๆอย่างผม happy แล้วก็สนุกกับการทำงานมาก
ๆนี่ล่าสุดก็เป็น brand am ของ Raspberry Asia Pacific ใช่ไหม
คนแรก
Burberry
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 เออ
ใช่จริงๆจริงๆของตัว Burberry เป็นGBA ให้เขาตั้งแต่จริงๆทำงานมาเกือบ2 ปีแล้วครับแล้วก็ยังปีนี้ก็ยังทำด้วยกันต่อเรื่อยๆยังไงก็ติดตามได้
อ่ะพักคอนเสิร์ตหน่อยพี่ไบร์ทค่ะ
ครับอ๋อใช่ปีหน้าไม่ปีหน้าโอ๊ยง่วงเดือนหน้า
คิวงานเราเยอะไง
เดือนหน้าเดี๋ยวมี2คอนเสิร์ตเล่นที่ญี่ปุ่นครับผมก็หนึ่งงานจะเล่นที่ P Arena ครับชื่องานเป็นของงานประกาศรางวัลของสถานีโทรทัศน์เกาหลีครับแล้วก็อีกงานหนึ่งเป็น fan meeting ผมเองครับจัดที่โตเกียวครับ20 21 เมษายนครับก็2งาน
แล้วกับชาวเน็ตเราทำไงบ้างคะตอนนี้ที่เราที่พี่ไบร์ทโพสต์ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อผมเหรอ
เป็นไงบ้างเป็นไง
ตอนนี้เป็นเรื่องของทีมเลยครับตอนนี้ผ่านผมไปแล้วผมแบบว่าตอนนี้ผมกลับมาโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีต่อไปที่เหลือก็ให้ทีมจัดการ
น้อยไหมน้อยไหมพี่ไบร์ท
น้อย
ตอนเจอตอนนั้น
เจอกระแสตอนนั้น
แต่ดีแล้วแต่ผมโอเคเลยครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราก็ต้อง
บทพิสูจน์
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ทำให้เราแข็งขึ้นด้วยไหม
ใช่ครับ
แข็งแกร่งขึ้นด้วยไหม
ผมว่าอะไรอย่างนั้นขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณ
อ่ะ insert อ่ะไบเฟยจิ้นจิ้นจิ้น
ขอโทษนะครับ
ยังอีกเหรอ
พี่ไบร์ทก็อย่ามาคู่พี่เฟยหน่อย
ได้ครับ
เป็นพนักงานจัดไมค์ซะละ1 2 1 2จิ้มแก้มดิ
โอ้ยเกินเหตุเลย
เฮ้ย
ไบร์ทก็เอาจริงกับเขาด้วย
กล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะคะ1 2
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
ต่อเลย
ส่งให้มาแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ
สักครู่นะคะ insert สักครู่หนึ่งนะคะทีมงานค่ะ
ไว้มาทางนี้ทีนะลูก
ตรงกลาง
นะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะข้างล่างนะคะข้างล่างบายบายบายตรงนี้ค่ะ
ไบเฟิร์น
แสง
ไปเฟิร์นกล้องลายเสือฝั่งนี้จ้า
เสียงนำมาก่อน
ต่อจ้าต่อไล่มาเรื่อยๆเลย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกล้องนี้หน่อยจ้ะ
โอเค
เอาไบต่อเลยค่ะลูก1 2 3โอเค
แล้วก็ต่อกล้องนี้นะคะ
แล้วก็กล้องนี้นะคะ
ข้างนี้
ไป
ขวา
ไม่ได้เลย
เคยเหล็กทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
ไหมมันดามเหล็กหลายครั้งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประมาณ7 จุด
ไปครับไปตอนนี้ก็ไปหนึ่ง
อันหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
1 2 3
จิ้มแก้มไปเฟยจิ้มแก้ม
ไม่มีทีมแชมป์ FA นี่หว่า
ไป
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับทุกคน
ฉันได้แนวหน้าฉันได้แนวตั้ง